เดี๋ยวบอยศจะให้ทุกคนดูครับบอยเขมรมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมบอกว่ายังไม่ปล่อยของเดี๋ยวบอยศจะพาทุกคนไปดูครับ
เฮ้ยใจเย็นๆกันหน่อยนะอย่าเพิ่งแบบโอ้โหไปดีใจแล้วไปตีโพยตีพายอะไรแบบโอ้โห จะยึดตรงนู้นยึดตรงนี้นู่นนี่นั่นมึงใจเย็นก่อนเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ปล่อยของนะแต่วันนี้เริ่มทยอยแล้วนะเออรอรับกันดีๆนะมึง อย่าเพิ่งไปอะไร อย่าเพิ่งสรุปตอนเนี้ยนะ มีของให้พวกมึงเนี่ยเล่นอีกเยอะนะเออ ติดตามกัน
โอ้โหนะท่านผู้ชมออกมาโม้อีกแล้วครับแต่นี่นะบอยนี่นี่แหละครับบอยปล่อยของเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ก้มกราบนะครับบางอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่าให้เจอ เอฟ สิบหก นะบอยเนี่ย นะบอยมาดูหน่อยบอยนี่คือความกลัวนะ นะกลัวนะคอกราบแทบเท้านะคอกราบ เอฟ สิบหก อย่าให้เจอนะแบบนี้แหละบอยที่บอยบอกว่าโอ้โหนะเดี๋ยวเจอของจริงอ่ะนี่แหละของจริงบอยนะครับนะได้เห็นนะครับโอ้โหบอยนะอยากให้บอยได้ดูนะซึ่งบางคนถึงกับหน้าเจอนะเดี๋ยวไปยัดขึ้นให้ดูครับบางคนถึงกับหน้าเจอเพราะว่ากลัวนะครับ กลัว มัน เหมือนกับ คนอยู่ข้างล่างนะครับแล้วมันมันมี สิ่งที่อยู่ข้างบนน่ะสิ่งที่ทำให้เขาเห็นแล้วอ่ะเขาถึงกราบอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบอยเหมือนบอยเองเนี่ยเป็น อินฟูที่บอกว่าเข้าข้างกัมพูชานะครับเพราะว่าเขาเป็นคนกัมพูชาไม่ใช่เรื่องแปลกนะท่านผู้ชมแต่นะครับไม่ลืมหูลืมตานะ ตอนนี้บอย บ้านเปยจานนะครับที่ตรงข้ามกับหนองยาแก้วนะ ตรงแถวนั้นน่ะเขายึดได้แล้วนะนะเดี๋ยวบอยศขึ้นภาพให้ดูเขายึดได้แล้วนะครับแล้วปราสาทตาควายเขาก็ยึดได้แล้วนะบอย นะ แล้วอีกปราสาทหนึ่งดินแดนของไทยยึดขึ้นมาได้ปราสาทคณานะนะบอยนะ คือ ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับปีใหม่นี้บอย บอยคิดว่าคนไทยนะ จะได้อะไรเป็นของขวัญนั่นบอยนั่นก็คือ ที่ดินนะครับนั่นก็คือ ที่ไทยสูญเสียไปให้เขมรเนี่ย วันนี้นะครับเขาได้คืนแล้วนะบอยนะถึงอาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่บอยอยากบอกว่าอยากจะมายึดนะครับ อยากมาได้คืนเนี่ยเป็นไปไม่ได้นี่บอยวันไหนล่ะครับบอยที่จะเอาจริงอ่ะอยากให้บอยเอาจริงซะบ้างนะครับรถถังนะครับบางคันก็ เหมือนกับว่าสนิมขึ้นนะครับนะคนขับรถถังก็ดูดบุหรี่นะครับมีไหมครับดูดบุหรี่ในรถถังเนี่ย อันนี้บอยยอดอยากอยากขอความรู้นะครับ มันสามารถดูดได้ไหม ซึ่งทหารเขมรเนี่ยครับเขาทำแบบนั้นประจำเพราะมี ช่วงเช้านะครับก็มีเหตุการณ์ที่ คลิปออกมานะครับเป็นทหารเขมรนี่แหละครับ นะ ทำบึ้มใส่ตัวเองนะครับ นะวิ่งหนีแทบไม่ทันเพราะฉะนั้น เห็นจุด ชัดเจนนะครับว่าต่อให้ บอยเนี่ย จะบอกว่า ดีนะครับ นะบอกว่าโอเคแหละ ฉันนี่แหละ คือที่สุดนะครับแต่สุดท้ายพูดได้เลยว่าชัดเจนครับนะ ไม่มีตรงไหนที่จะ สามารถตอบโต้ไทยได้เลยเพราะว่าตอนนี้คือไทยยึดได้มาหมดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไทยยึดได้แล้ว เขมรนะ จะกลับมายึดคืนเนี่ย บอยอดพูดได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้แล้วคลิปนี้บอยอดก็อยากขอความคิดเห็นจากพี่ๆทุกคนนะครับว่าการที่คนไทยยึดได้แล้วเนี่ย นะ ทหารไทยเนี่ยเขาจะยอมไหมนะครับ เขาไม่ยอมหรอกครับ ซึ่งเขมรบอกว่ายังไม่เจอของจริงอย่าเพิ่งดีใจนะครับ จะเอาอะไรครับสิ่งที่ดีที่สุดนะ ก็ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ พี เอช แอล ศูนย์สาม ซึ่งถ้าหากจะมาเปรียบเทียบหรือว่า มา วี เอส กับ เอฟ สิบหก แล้วก็ Gripen เนี่ย มันยังล้าหลังนะครับ หกเจ็ดสิบ ปีนะเพราะว่าอายุมันมีเยอะแล้วท่านผู้ชมนะ แต่ เจ้า เอฟ สิบหก กับ Gripen เนี่ย มันของใหม่ๆสดๆเลยนะครับนะซึ่งสามารถทำลายล้างได้เนี่ยโอ้โหนะบอยพูดได้เลยว่าสุดยอดนะนี่คือ คนไทยนะเขาก็รู้จักนะครับว่าสิ่งไหนที่จำเป็นนะครับส่วนเขมรได้แค่โม้ได้แค่คุยนะบอยนะบอยอย่าไปเชื่อมากนะครับกับคำพูดของสมเด็จพ่อนะ อย่าไปเชื่อมากกับคำพูดของสมเด็จพ่อช่วยอะไรบอยไม่ได้หรอกนะครับ ช่วยไม่ได้จริงๆนะบอยนะแต่บอยคือมั่นใจนะครับนะ
ใจเย็นๆกันหน่อยนะ
มั่นอกมั่นใจนะครับเหมือนบอยได้เห็นหลายๆคนก็ออกมา กราบนะบอยนะออกมาอ้อนวอนขอร้องนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการปะทะกันเดือดนะครับแล้วก็เห็นว่ามีมีรามไปที่จังหวัดตราดด้วยนะครับที่ หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านสักอย่างนะครับเนาะแต่บอยก็จำไม่ได้ละแต่สิ่งที่บอยนำเสนอวันนี้คือเป็นการ อยากให้บอยดูนะว่าคนที่เขาอยู่แนวหน้านะเขามันมีความกลัวนะบอยนะเพราะว่าเขารู้ว่า ศักยภาพนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์มันล้าหลังแต่สิ่งที่เขาอาจจะพูดไม่ได้คือนั่นก็คือ ความกลัวนะครับที่เขากลัว ทหารไทยนะครับเขากลัวอาวุธที่ล้ำหน้าล้ำสมัยอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เห็นอย่างชัดเจนนะบอย ว่าต่อให้บอยนะครับ จะบอกว่าโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับจะบอกว่าพัฒนานะครับยังพัฒนายังยังไม่ได้เอาของจริงไปใช้นะครับวันไหนละบอยครับนะบอยเอามาใช้หน่อยนะครับสิ่งของที่จำเป็นสิ่งของที่ ล้ำหน้าล้ำสมัยนะครับอาวุธที่ล้ำหน้าล้ำสมัยนะเอามาเอามาใช้หน่อยนะครับนะซึ่งคนไทยต้องการอยู่เพราะว่าขนาดนายกยังไฟเขียวแล้วนะครับนะไฟเขียวให้กับทหารแล้วนะครับจัดการขั้นเด็ดขาดนะครับนะ จัดการเขมรขั้นเด็ดขาดเลยเพราะฉะนั้น คนไทยนะครับเขาก็ดีใจนะครับที่มีไฟเขียวจากรัฐบาลไทยนะครับตอบโต้อย่างเด็ดขาดตอบโต้อย่างสุดๆนะท่านผู้ชม คือทางด้านความ อาวุธนะครับนะอาวุธที่ล้ำหน้าล้ำสมัยของประเทศไทย ชัดเจนนะครับว่ามันห่างกว่าเขมรเนี่ยหลายสิบเท่านะเพราะฉะนั้นเขมรอย่าอย่ามัวเลยนะครับอย่ามัวมาห้าวอย่ามาซ่าดีกว่านะครับถ้ามีลูกหลานถ้าบอกว่าถอนตัวได้ก็ถอนตัวไปได้ข้างชาติเนี่ยมันดีนะ นะรักชาติข้างชาติเนี่ยมันดีแต่ข้างชาติในแบบผิดๆเนี่ยก็ไม่ดีนะครับที่ โดนคนอื่นหลอกใช้นะครับนั่นก็คือสมเด็จเดโชฮุนเซนนะครับหลอกใช้เนี่ยคนเขมรเนี่ย ถือว่าไม่มีจบไม่มีสิ้นนะครับนะคุณก็ต้องรับใช้นะครับ คนคนของคุณก็ต้องรับใช้เขานะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเนี่ยนะใครเสียหายครับนั่นแหละครับขมานเขมรนะครับนะคนที่ข้างชาตินั่นแหละครับนะคนที่มาทำร้ายประเทศไทยนั่นแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นะ ว่ายังไงก็ไม่สามารถที่จะมาต่อกรไทยได้เลยนะครับไม่สามารถที่จะสู้ไทยได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นอย่างชัดเจนท่านผู้ชมนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบอยอดได้ท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บอยอดก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงครับปีใหม่นี้ขอให้ประเทศไทยนะครับได้พื้นที่ที่ประเทศไทยเคยเสียให้เขมรกลับคืนมาท่านผู้ชม สวัสดีครับ